ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปเอาขนฟางให้น้องควายเจ็ดตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือไปเจอเด็กน้อยนะคะ ในหมู่บ้าน ตกปลาอยู่ ดูคลิปนะทุกคน โอเคค่ะ ไม่รู้จะไปถึงไหม ไม่รู้จะไปถึงนาไหมแค่นั้นเลย จะเอาฟางไหมแค่นั้นเลย เอารีบหมุนว่ะ
หมุน หมุนไม่ได้นี่ลูก ไปเลย เอาหมุน หมุน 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 ไป เพ่งแกะ
มันคือจีตัวใหญ่คักแท้
ไปเลย ไป เอาหมุนอีก
ตัวใหญ่หรือตัวน้อยนี่
ใหญ่ อันไหน
ไม่ใช่มันติดนี่
เอ็งดึงได้ไหม
เงื้อ ระวัง ให้น้องมานี่
เข้ามา
ไม่ใช่รู้แล้วนี่
ไม่รู้ ไม่รู้
เอารู้ๆ มัน
ยายรุนแล้ว อันนี้ลูกใคร นี่ลูกไอ้
ลูกใคร
โอ้เลยนะ ฟังมายายไหน ยังนี่
ไม่เห็นเส้นเลย
ยัง มันไกลดิ
มันลากไปไกล
ระวังถอยเสียรถนะ
ไอ้เก้ารับรถนี่เก้า
เอาเร็ว ถ่ายคลิปลงยูทูบให้ ได้ตัวใหญ่ไหมน่ะ
โอ้ ใหญ่มากนี่ เดี๋ยวมันเพ่งถึงเลย
ระวังบาดมือนะแม่
เรียนมาอีกนิดเลยนะ
มาแล้วเชือกขาวมันมาถึงนี่ล่ะ ก็จะไปไกลแท้
ไม่พลาดหรอกเนาะ
ไม่มีต่อ
ตรงนี้คือ
ค่อยๆ สา อ่ะ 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 หมุนเลย หมุนเลย เออ มาแล้ว
อะไรวะ
โอ๊ย
โอ้ มันแสดงว่าไปรุดกับขอนไม้ ไปพันขอนไม้ เดี๋ยวมันลากไปแล้วนี่ มันไม่
โอ้นั่น โอ้นั่น โอ้ย ตัวยังใหญ่เลย โอ้ย ปลาชะโดด้วย โอ้โห เร็ว เร็ว หลุด หลุดแล้ว เร็ว เตะ เตะ ไปแล้ว
โอ้ย นายกระโดด นายมาตะวังเม็ด นายกระโดดเร็วๆ มันเดินเอง เอาปักไม้ลูกปักไม้ ปักไม้อยู่ใกล้ ที่แรกมันจะมีแต่ขอนไม้ที่ไหนได้เนาะ มันไปพันขอนไม้อยู่
ดีนะเบ็ดไม่ขาดเนาะ
โอ้ เราไม่มีเหยื่อด้วย เหยื่อหมดแล้ว
นี่ หาเหยื่อไหมลูก ต่อไปน้องนายกินได้เลย โอ้ เสียดาย เสียดายใหญ่
ตัวยังใหญ่อะ ปลาชะโดด้วย
เอาไปดูกัน
ดูอะไร
ตัวยังใหญ่ไม่ใช่ 3 โลมันนี่เมื่อกี้นี่
เกือบแล้ว ตัวยังใหญ่เลย
เอ้ว่าขอนไม้ว่าดู
<laughs>
ว่าแต่ก็ขอนไม้น้อยนั่นทีนี้ได้
ไปดูคลิปยอมใจนะ
ไปดูคลิปไปนุ่นนะ
นี่ก็มาถึงนาแล้วน้องขับรถไถมาถึงแล้ว <laughs> มันจะไปแวะดูเด็กน้อยตกปลาอยู่
มันจะเป็นพลเมืองดี
ตัวยิ่งใหญ่เลย
มันจะเป็นพลเมืองดี
มันจะเป็นพลเมืองดีอยู่นั่นแหละ เป็นไงล่ะ โอ้โอ้ขี้ตมขี้ตม ขี้ตมแปลว่าขี้โคลนขี้โคลนแปลว่าขี้ตมโอเครู้เรื่อง โอ้ โอ้ฟาง คือไม่เอาไอ้นั่นมาตะขอสามตะขอ คิดว่าไม่เอามา มันจะกินไหมน่ะ กินแหละ ไปปลาตายเหรอ นี่ปลาตายเหรออ๋อขนนก แล้วนะคะ ทุกคนคือ
หญ้าก็ไม่ได้ปลาก็ไม่ได้
หญ้าก็ไม่ได้นะคะปลาก็ไม่ได้อดจ้ะ ก็ต้องไปเกี่ยวใหม่นะคะ เอาฟาง
ปลาไม่ได้เปียก
ที่เอาฟางไม่ได้ มันเปียก เดี๋ยวควายไม่กิน ก็เลยต้องไปเกี่ยวเอานะคะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย